ครับยัง ครับ เออครับ อ่า นี่นี่นี่
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมาแกะของที่เราซื้อให้กับฟูจินะคะ ตอนนี้นางยังทำหน้างงๆอยู่นะคะ ทุกคนว่าเอ๊ะแม่ซื้ออะไรมาน้านะคะ นางยังไม่รู้ว่าเราซื้ออะไรมาให้นะคะ นางก็พยายามแกะแกะช่วยแกะอยู่นะคะ ตอนนี้ นางก็ยังมึนๆงงๆเอ๊ะ ก็ยังไม่รู้ว่าคืออะไรกันนะ
ยังงงอยู่ งงอยู่เนี่ย
นางก็เริ่มแล้วนะคะ เริ่มยิ้มแล้วนะคะ เอ๊ะ เฮ้ยอะไร
เฮ้ย เอ้ย
นางดีใจมากเลยนะคะทุกคน
แกน้อยโอเค โอเค
พอรู้ว่าเป็นไซเรนเฮดที่นางชอบนางดีใจมากนางชอบไซเรนเฮดเป็นชีวิตจิตใจมากๆค่ะทุกคน
เอ๊ะ ดีใจไหม ขอบคุณครับไว้ก่อน ขอบคุณครับยัง ครับ เออครับ อ่า นี่นี่
รีบขอบคุณสวัสดีใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ให้แม่แกะให้ใหญ่เลย อันนี้เราซื้อมาทุกคนน่าจะเห็นในคลิปแล้วนะคะ ใครสนใจก็ไปติดตามกดที่ตะกร้ากันได้ค่ะ เป็นของเล่นที่สร้างสมาธิให้ฟูจิได้นานมากค่ะทุกคน เขาเล่นตัวนี้ทั้งวันทั้งคืนนะคะ
มีนา แต่
เขานั่งอยู่เขาก็เล่นของเขาล่ะค่ะทุกคน ว่างๆเขาก็เล่นค่ะ เขาก็จะเล่นต่อสู้ชนกันไปมาแบบนี้แหละ ทำให้เราได้พลอยทำนู่นทำนี่ไปบ้างนะคะทุกคน เพราะปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะมากวนวุ่นวายเราเวลาเราทำงานนะคะ แต่พอตั้งแต่มี ไซเรนเฮด เนี่ยเขาก็จะเล่นของเขาอยู่คนเดียวเงียบๆนะคะทุกคน บางทีเราว่างจากงานเราก็มาเล่นกับเขาบ้างค่ะ กิจกรรมที่อยู่กับลูกก็ไม่มีอะไรนะคะทุกคนนอกจาก ลูกหิวข้าว เข้าห้องน้ำหรือเล่นกับลูกค่ะทุกคนแม้กระทั่งกินข้าวค่ะทุกคนยังต้องให้ไซเรนเฮดกินด้วยนะคะ ทุกคนลองดูนะ คือถ้าไซเรนเฮดไม่กินเขาก็จะไม่กินนะคะทุกคน คือหนักมากๆนะคะตอนนี้ แม้กระทั่งตอนนอนค่ะทุกคนไซเรนเฮดก็ยังนอนด้วยเออ